สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาตะลุยสวนปาล์มกันนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ใช่ปาล์มน้ำมันนะคะ แต่ว่าจะเป็นตระกูลต้นปาล์มนะคะ ที่ลูกค้าเอาไปประดับบ้านกันนะคะ เราจะมีหลายชนิดเลยค่ะ วันนี้นะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือจะเป็นปาล์มแว็กนะคะ สังเกตนะคะ ต้นมันจะเลื่อมๆหน่อย แล้วก็ใบจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่เห็นข้างในสีฟ้าๆนั่นคือตาลฟ้านะคะ ตาลฟ้าเราก็จะมีใบประมาณนี้เห็นไหมคะ ลำต้นก็จะเหมือนต้นตาลนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนต้นตาล คล้ายๆต้นตาลนะคะ แต่เหมือนตาลย่อส่วน นี่นะคะ นะคะ เราจะไปดูตัวอื่นบ้างนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปาล์มยาวานะคะ จะมีต้นเตี้ย ต้นสูง แล้วก็สูงปี๊ดนะคะ แล้วแต่ว่าขนาดที่ลูกค้าต้องการเนี่ย ความสูงประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นขนาดไซส์เตี้ยลงมาหน่อยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เยอะเลย อันนี้จะเป็นของทางร้านเราโดยเฉพาะนะคะเนี่ยของเราทางร้านเราทั้งหมดเลยนะคะ และทีนี้ใครสงสัยว่าร้านเราอยู่ที่ไหนนะคะ ร้านเราอยู่ที่คลอง15นะคะ ชื่อสวนชำนาญพันไม้นะคะ คลอง15คลอง15เนี่ยจะมีร้านเราร้านเดียวเลยนะคะ ที่ขายต้นปาล์มเยอะที่สุดแล้วก็ราคาถูกที่สุดนะคะ ดูตัวต่อไปกันนะคะ อันนี้จะเป็นอินทผลัมนะคะ ก็จะเหมือนกันความสูงก็จะไล่ตั้งแต่เมตรหนึ่งเมตร50 2 เมตร แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกจะใช้นะคะ นี่นะคะ ยาวสุดนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาไปดูกันทีละตัวเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างแต่วันนี้เอาเป็นคร่าวๆไปก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นปาล์มขวดนะคะ เห็นไหมคะ ต้นมันจะเหมือนขวด ใบมันก็จะเป็นคล้ายๆใบมะพร้าว จับง่ายๆค่ะ ส่วนที่เห็นไกลๆนู่นคือหมากเหลืองนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไป เดี๋ยวพิมพ์จะพาไปชมกันนะคะ จะมาจำแนกสายพันธุ์ว่าแต่ละต้นมีลักษณะยังไง มีราคาเท่าไหร่ และมีความสูงเท่าไหร่บ้างในร้านนะคะ หรือถ้าใครอยากจะเข้ามาดูต้นจริงๆที่ร้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะปักหมุดไว้ให้นะคะ งั้นวันนี้เซิร์ฟออเดอร์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพิมพ์จะมาอธิบายราคาแล้วก็ลำต้นความสูงของแต่ละชนิดให้ฟังนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ